มาเธอมาเธอได้ซั่วไก่ เนื่องจากว่าคุณสามีแกไปซื้อไก่นางไปซื้อไก่เป็นตัวมานะคะ ไก่ย่างไปที่นี่กินโมเมิร์ดนั่งกินแต่อก ตอนนี้ก็เลยเอามาทำเป็นซั่วไก่นะคะ อืม สดห่อนๆปรุงแล้วแหละ แต่ว่าจะปรุงเพิ่มไม่เผ็ด แล้วก็บ่เปรี้ยว <laughs> ตอนนี้ปรุงอ่อนๆแล้วนะคะ ในหม้อ แต่ว่าจะปรุงเพิ่ม ใส่ลงไป มีแต่ต้นหอมนะคะกับหัวหอม พวกหอมเปงสีบ่มีหาบ่พอ แล้วก็เติมน้ำปลานิดนึง เพิ่มความเค็ม ไก่รสชาติแซ่บอยู่ค่ะ เหมือนเขาหมักแค่เกลือพริกไทยแค่นี้นะ แล้วเขาก็ไปย่าง มันบ่ค่อย รสชาติมันบ่จัดแฮงเวลาเอามาเฮ็ดซั่วเฮ็ดต้มเสียเออ มันก็ได้อยู่ อร่อย มาข้าวเช้าตอน สิบโมง อืม แซ่บ นึกถึงสมัยตอนที่บ้านเฮาเนาะแถวอีสานส่วนมากเขาสิเส้น เส้นไก่จังซี้ถ้ามันเหลือแล้วเขาก็จะมาทำเป็นซั่วไก่อย่างนี้แหละค่ะ อร่อย เออ ขาดข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วนำมันจั่งหอม อืม แซ่บ อยากกินก็ดัดแปลงเอาเถอะ <laughs> มีหยังก็ใส่อันนั้น อืม แซ่บ ถูกด้วยนะ ไก่ทั้งตัวย่างอะ แล้วมันแบบเนื้อมันแบบฉ่ำดีอะไม่แห้ง ตัวละห้า ตัวละห้าดอลลาร์ อืมครับ อืม อากาศมันหนาวแล้วมันอยากกินแต่อีหยังร้อนๆเนี่ยเธอ อืม ส่วนร้อนๆแล้วมันมีแฮง ถ้าเป็นไก่ที่เขาเส้นอะเส้นไก่บ้านเราอะ มันเป็นไก่บ้านเนาะ มันก็สิแซ่บกว่านี้ อืม ไม่แห้งครับ ซั่วไก่ซั่วไก่ <coughs> บ่ฮู้ว่าบ้านใดเอิ้นจั่งใดเนาะ แต่บ้านตอนนี้เอิ้นซั่วไก่ ตอนนี้ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปด้วยนะคะ แห้ง เอามาจากไทย อีแม่เฮ็ดไว้ให้ รอดไปอีกมื้อ แซ่บ ช่วงนี้ก็อยู่แต่เฮือนคือเก่าค่ะ บ่ทันได้ไปไสดอก แต่อากาศเริ่มเย็นลงละ มาฮอดมื้อแล้ว อากาศติดลบหนึ่งองศา โอ้ ฉันสิ ฉันอยากกลับบ้านเลย หนาวแฮง เดี๋ยวถ้าได้ไปต่างรัฐจั่งซี้เดี๋ยวอีถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง แต่ว่าจะพากายาไปเล่นสโนว์อยู่ ไปเล่นหิมะ อยากเห็นนางสิเป็นจั่งใดนางบ่เคยเห็น แซ่บอีหลี สดน้ำ อืม มีแห้งค่ะ ไปแล้วค่ะ